เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์และพระเครื่อง กับ Face of Universe พระชัยวัฒน์เป็งย้ง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2520 เททองหล่อแบบโบราณตามตำรับวัดสุทัศน์ จำนวนการจัดสร้างพระชัยวัฒน์เป็งย้ง 1,000 องค์ สร้างพร้อมพระกิ่งเป็งย้งจำนวน 500 องค์ ส่วนที่มาของชื่อรุ่นเป็งย้ง เนื่องมาจากคนที่รับภาระในการจัดสร้างนั้นก็คือ นายประชา ศรีวินยูนนท์ ทุกคนในวงการพระเครื่องรู้จักกันในนามเป็งย้ง ลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่โต๊ะนั่นเอง นอกจากนี้แล้ว เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพระหลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้คือ อาจารย์นิรันดร์แดงวิจิตรหรือพระครูหนู ซึ่งได้กำหนดการประกอบพิธีเททองหล่อแบบโบราณ ณ พระอุโบสถวัดสุทัศน์ และในเวลาที่นิยม การหล่อพระกิ่งกันก็คือ คืนวันเพ็ญเดือน 12 ของปีพุทธศักราช 2520 หรือคืนวันลอยกระทง สมเด็จพระสังฆราช ว่านมหาเถระ วัดราชบพิตรได้เสด็จเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัย หลวงปู่โต๊ะเป็นผู้ประกอบพิธีเททองหล่อด้วยตัวท่านเอง หลังจากตัดองค์พระกิ่งพระชัยวัฒน์ออกจากกิ่งฉนวนแล้ว หลวงปู่ได้เมตตาปลุกเสกเดี่ยวอีก 3 วัน จึงได้นำออกให้สั่งจองบูชา รับพระกิ่งเปียงย้ง โดยเปิดให้บูชาชุดละ 1,100 บาท ตอนรับพระนั้นใช้วิธีจับฉลากเอา ไม่ให้มีการเลือกพระอย่างเด็ดขาด ปรากฏว่ามีการสั่งจองเพียงวันเดียวก็หมดทั้ง 500 ชุด พระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นนี้มีการตอกโค้ดเอาไว้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน แต่อาจจะมีบ้างบางองค์ที่ตอกโค้ด 3 ตัว คือคนที่รับพระกิ่งไปก่อนขาดโค้ดตัวต่อ ซึ่งเป็นของทางวัด จะเอาไปตอกอีกก็กลัวจะยุ่งยาก จึงไม่ได้เอาไปตอกตัวต่อ ก็มีแต่มีส่วนน้อย พระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นนี้ใช้เวลาตกแต่งนานถึง 9 เดือนเต็ม ซึ่งนับว่านานเหลือเกินสำหรับคนที่สั่งจองพระเอาไว้ จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา แน่ที่สุดทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทุกคนก็ต่างพอใจ เมื่อได้รับองค์พระมาใช้กันจำนวนไม่น้อยที่ได้รับประสบการณ์มากมายจากพระรุ่นนี้ ปัจจุบันพระรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมเสาะแสวงหาของผู้ที่นิยมวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะด้วยเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับ